สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสีไม้ราคาไม่แพงกันนะครับ สำหรับสีไม้ตัวนี้ผมซื้อมาจาก ลาซาด้า ในราคา สามร้อย กว่าบาทรวมส่ง ซึ่งเป็นชุด เจ็ดสิบสอง สี ถือว่าเยอะมากครับ การบริการขนส่งดี ส่งรวดเร็ว จากประสบการณ์การใช้งานมาได้สักระยะ รู้สึกว่าการระบายสีนั้นสามารถทำได้ดี ไม่ได้แย่อะไร แม้จะไม่ดีเท่ากับสีไม้สำหรับศิลปินที่มีราคาแพงมากกว่านี้ ซึ่งถ้าเป็นสีไม้สำหรับศิลปินที่มีคุณภาพ ในจำนวน เจ็ดสิบสอง สีเท่ากัน สีคุณภาพจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนอันนี้ สามร้อย บาท ซึ่งคุณภาพก็ตามราคาครับ สำหรับอันนี้ถือว่าใช้ได้ดี ระบายสีได้ไม่ยาก บางอันก็ระบายได้ดี บางอันก็ระบายแล้วรู้สึกสากๆ และสีชุดนี้หาสีดำได้ยากมากครับ เท่าที่ระบายมายังไม่เห็นสีดำเลย พอหยิบแท่งที่เป็นสีดำออกมา พอระบายแล้วก็กลายเป็นสีเขียวบ้าง สีม่วงบ้าง ปนกันไป แต่สีที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้ สีเหลืองจะจางๆนิดหน่อย สรุปแล้วเหมาะสำหรับเด็กและนักเรียนทั่วไปครับ สามารถใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้ มีขายทั้งใน ลาซาด้า และ Shopee ราคาไม่แพง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ